คุณแตงโมไปไหมคะคุณจุ๋ย
ไม่ได้ไป
ให้ฟังว่าแบบ สิ่งที่ คือจริงๆไม่อยากร้องไห้แต่ว่า มันเกิดเรื่องในขณะที่จิตใจเราอ่อนแอมากๆ
ก็ลงไปในวันนั้นนะครับแต่ว่าคนที่ไม่ได้ตามเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้เห็นว่าเราได้ แสดงความเสียใจนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีคนเข้ามา ว่าเราเยอะมากเลยครับว่าเอ้ยทำไมพุฒถึงไม่ไป งานศพพี่โมนะครับก็ คือตัวพุฒเองมีภารกิจมีภาระหน้าที่มี ละครที่จะต้องถ่ายมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะต้องรับผิดชอบก็เลยไม่ได้ไปนะครับแต่ว่าเราก็แสดงความ อาลัยอยู่นะครับเหมือนที่จุ๋ยบอกไปว่าเราสองคนก็ส่งพวงหรีดไปแต่ว่าทางงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับนะครับก็เลยอยากจะอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนได้เข้าใจด้วยนะครับว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกอ๋อ แล้วก็ คือมันมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันไปกันใหญ่มากๆแล้วกับกระแสดราม่าที่มัน เข้ามาถึงตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ขอหยิบยกบางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในพื้นที่ส่วนตัวของเรานะครับอย่างเช่นที่บอกว่า เดี๋ยววันไหนถึงคิวงานศพของพวกคุณฉันจะรอดูว่าจะมีคนไปร่วมงานไหม นะครับหรือ ไปตายซะหรือรอมึงตายมั่งกูจะนั่งหัวเราะคือผมว่าตอนนี้มัน ประเด็น มันกลายเป็นแบบไปไกลมากๆแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เลยอยากจะขอร้องทุกๆคนนะครับที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเสพข่าวจากทางไหนก็แล้วแต่หรือว่าตัวศิลปินดาราท่านไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็อยากให้มีสติกันนิดนึงนะครับผม เราเองเราก็มีความรู้สึกเราก็มี เขาเรียกว่า ความรู้สึกทางใจเหมือนกันนะครับบางทีเราเจออะไรแบบนี้มาถามว่าเรารู้สึกแย่ไหมเราก็รู้สึกแย่นะครับภรรยาผมเองผมก็รู้สึกแย่ นะครับ เอา นะครับแล้วก็ อีกเรื่องนึงที่ เราสองคน ไม่อยากจะมาพูดถึงตรงนี้แต่ว่าวันนี้ ก็อยากเล่าให้ฟังนิดนึงเหมือนกันเพราะว่า เอา ขอโทษนะครับอาจจะสัญญาณขาดหายนิดนึง คือ เราสองคน อยู่ในช่วง process ที่กำลังจะเตรียมตัว มีน้องกันนะครับก็เลย คุณหมอเนี่ยนะครับก็แนะนำว่า อยากให้หลีกเลี่ยงในการที่ไปในที่ที่คนเยอะๆด้วยเพื่อที่จะได้ safe ที่สุดในขั้นตอนกระบวนการทางการแพทย์ ในการที่จะเตรียมมีน้องด้วยครับ
ค่ะก็คือจริงๆก็ต้องบอกว่าการไป ร่วมงานนะคะมันต้อง เราทราบมาว่าต้องมีญาติพี่น้องแล้วก็มีเพื่อนสนิทมีแฟนคลับมีคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้มากที่จะต้องไปร่วมงานแล้วก็ทราบมาว่าคือเขาอาจจะต้องลงทะเบียนหรือว่ามีความยุ่งยากในการตรวจ ATK อะไรอย่างเงี้ยค่ะในลักษณะที่เราเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในวงการที่อยู่รอบนอกเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้พื้นที่นั้นน่ะให้กับคนที่เขาสนิทกับน้องโมจริงๆคนที่น้องโมอยากจะเห็นหน้าเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ไปทำความเดือดร้อนไม่ไปแย่งพื้นที่ในการที่จะร่วมไว้อาลัยกับน้องเป็นครั้งสุดท้ายถามว่าเราดูไหมเราดูภาพจากบรรยากาศในการไลฟ์ในวันนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็รู้สึกแบบงานสวยงามจังเลยแล้วก็ทุกคนที่ไปพูดถึงน้องในทางที่ดีมากๆเลยซึ่ง ในลักษณะของการเป็นรุ่นพี่ในวงการเรารู้สึกว่าเราชื่นชมโมในความกตัญญูแล้วก็ ชื่นชมโมในความที่เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแข็งแรง แล้วมันก็มี วันนี้ที่ตัดสินใจอะค่ะมาพูดเรื่องนี้ก็คืออยากให้เป็น เหมือนสังคมได้เห็นว่าบางทีอะการอินเกินไปหรือการมีส่วนร่วมในการคอมเมนต์แต่ไม่ได้รู้เรื่องในชีวิตของเราสองคนจริงๆว่าเราสองคนต้องเผชิญอะไรมากอะไรบ้างนะคะเพราะว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยจุ๋ยก็อยู่ใน process ที่แบบ ห้ามเครียดเลยแล้วก็ต้องดูแลตัวเองไม่ให้ติดโควิดถ้าสมมติว่าจุ๋ยติดโควิดทุกอย่างที่จุ๋ยทำมามันจะสูญเปล่าหมดเลยจุ๋ยใช้เวลาเป็นปีๆในการทำเรื่องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจุ๋ยก็ไม่สามารถอธิบายได้ในรายการแฉ ดังนั้นวันนี้ก็เลยแบบ อยากมาบอกให้ฟังว่าแบบ สิ่งที่ คือจริงๆไม่อยากร้องไห้แต่ว่า มันเกิดเรื่องในขณะที่จิตใจเราอ่อนแอมากๆ
อือฮึ โอเคครับ ครับ ก็ นั่นแหละครับทุกคนครับก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะออกมา ตอบให้กับทุกคนนะครับได้ฟังนะครับแล้วก็พี่ๆนักข่าวด้วยนะครับที่วันนี้ก็โทรมาหาเราสองคนมาหาผู้จัดการเราเยอะมากๆเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ
ไม่เขาอยากพูดอะไรบางอย่าง
ได้เชิญ
คือ จุ๋ยรู้สึกว่าการสูญเสียของน้องโมอ่ะเราได้อะไรหลายๆอย่างจากสิ่งที่น้องเคยพูดไปแล้วอะค่ะ มีหลายๆคนบอกว่าชีวิตโมเหมือนหนังสือเล่มนึงที่คนอ่านและเป็นบทเรียน สิ่งที่น้องเคยพูดว่าน้องเองน้องก็ไม่ไหวเหมือนกันในช่วงที่ได้รับคอมเมนต์แย่ๆหรือมีคนพูดจาแย่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จุ๋ยก็เลยคิดว่าอ้าวหนังสือเล่มนั้นบทเรียนเล่มนั้น ไม่ได้บอกอะไรกับคนที่รักโมหรือคนที่กำลังอินกับข่าวโมเลยเหรอ คือจุ๋ยเชื่อว่าน้องคงไม่อยากให้การตายหรือการสูญเสียของน้อง มาเป็นเรื่องราวแบบนี้
อือฮึ
ซึ่งจุ๋ยเชื่อว่าน้องรับรู้ได้ว่าเราสองคนเสียใจมากๆจุ๋ยเป็นคนที่ไม่ได้สนิทไม่มีเบอร์โทรศัพท์ไม่มีไลน์น้องไม่เคยคุยกันเลยตั้งแต่อยู่ในวงการมา20กว่าปีคือเจอกันผ่านๆตามงานมากๆจุ๋ยยังนั่งดู รายการของพี่คิมแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้หนักมากแล้วก็แบบส่งไปให้เพื่อนดูแบบว่าแกฉันร้องไห้หนักมากเหมือนเขาแบบเป็นเพื่อนสนิทฉันเลยแบบฉันแบบ อินมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามดูในทุกวันแล้วก็รู้สึกแบบเหมือนมันจะแบบ มันเหมือนจะลื้นขึ้นลื้นขึ้นมันเหมือนแบบรู้สึก สงสารในโชคชะตาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้คนรักโมมากๆเราอยากให้โมได้เห็นภาพนี้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น คนที่อยู่หนึ่งในความอินของการสูญเสียของน้องแต่ว่าจุ๋ยเองจุ๋ยก็ต้องเอาตัวเองออกมาจากข่าวเพราะว่าไม่งั้นสุขภาพจิตเราก็ต้องเสียเราก็เลยต้องเสพพอประมาณแล้วก็ ในเรื่องของการให้ความเห็นจุ๋ยจะพยายามให้ความเห็นอะไรที่น้อยมากๆแล้วก็ไม่อยากให้กระทบกับความรู้สึกของใครคือถ้าเป็นเรื่องของเราสองคนเราสามารถให้ความคิดเห็นได้อย่างเช่นถามว่าเราไปไหมเราบอกว่าเราไม่ได้ไปแต่ถ้าถามว่า อย่างอื่นๆในเรื่องของงานศพเราก็เลยไม่ได้ให้ความคิดเห็นไปเราก็พูดในส่วนที่พี่มดดำถามในวันนั้นจุ๋ยก็ไม่นึกว่าเรื่องราวเหล่านั้นมันจะเป็นประเด็นนะคะแล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าจะต้องพูดคำพูดไหนซึ่งจะให้ถูกใจทุกๆคน จุ๋ยก็เลยอยาก บอกว่าสิ่งที่มันมีการสูญเสียไปแล้วแล้วก็ หนังสือบทหนึ่งหรือบทเรียนที่มีคนใช้ hate speech ในการด่าว่ากันด่าทอกันโดยที่อาจจะไม่ได้รู้ความในใจทั้งหมดที่เราได้ทำหรือเบื้องหลังเบื้องลึกจริงๆที่ เรากำลังเผชิญอยู่ก็ต้องบอกว่าจุ๋ยมีภาระหน้าที่ในการทำงานทั้งเรื่องส่วนตัวทั้งเรื่องของงานนะคะหลายๆอย่างที่ไม่สามารถที่จะพูดได้ณวันนั้นคือบางอย่างมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่วันนี้ถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์นี้ก็คิดว่าคงไม่ได้จำเป็นจะต้องมาบอกกันนะคะแล้วก็ ด้วยความที่จุ๋ยก็ต้องดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้ติดโควิดอะไรหลายๆอย่างคุณพุทธเองเขาเป็นคนที่อยู่กับจุ๋ยตลอดทั้งวันเขาก็ต้องดูแลตัวเองเพื่อให้เขาไม่นำความเสี่ยงมาให้จุ๋ยดังนั้นอะไรที่เราตัดเรื่องความเสี่ยงไปได้การไปรวมกลุ่มกับคนหมู่มาก100คนขึ้นไป200คนขึ้นไป เราก็จำเป็นจะต้องทำในบทบาทหน้าที่ของความเป็นเราอะค่ะแต่ถามว่าเราใจดำหรือไม่ได้รู้สึกสูญเสียหรือเสียใจกับการจากไปของน้องไหมมันไม่จริงเลยก็เลยอยากที่จะ มาบอกให้ฟังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อยากให้ใช้สติในการคอมเมนต์คือตอนนี้ก็คือมันลามไปถึงต่างชาติคือชาวเวียดนามจุ๋ยก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้ว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงนะคะก็ค่อนข้างอึดอัดพอสมควรแล้วก็ แต่ก็อยากให้คนไทยเข้าใจในความเป็นเราสองคนแล้วก็ขอยืนยันตรงนี้ว่าเราสองคน ไม่เคยมีปัญหาใดๆกับคนในวงการหรือนอกวงการหรือว่าพี่น้องที่เป็นนักแสดงเลยแล้วก็คิดดีกับทุกคนนะคะแล้วก็ครั้งนี้ถึงมันจะทำให้จุ๋ยเสียใจแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบ ตกใจแต่จุ๋ยพยายามไม่โมโหไม่โกรธ ไม่เคืองกับข้อความใดๆจุ๋ยขอ อภัยให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ไม่ถือโทษโกรธอโหสิกรรมให้หมดทุกอย่างนะคะขอให้ตรงนี้เป็นอภัยทานแล้วก็ ไม่อยากให้ห่วงกรรมหรือเศษกรรมที่มันเกิดมาจากการทำร้ายจิตใจการพูดไม่จริงต่อกันส่อเสียดต่อกันใช้วาจาที่ไม่เป็นมิตรต่อกันนะคะก็จุ๋ยอโหสิกรรมให้ทุกคนที่คอมเมนต์มาที่พูดมาแล้วก็ ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆจากแฟนคลับแล้วก็คนใกล้ชิดที่เข้าใจในความเป็นตัวเรา
อือฮึ
ว่าเราไม่เคยมีจุดประสงค์ไม่ดีกับใครแล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่ได้เคยรู้สึกกับใครที่ไม่ดีส่วนตัวเราสองคนชื่นชมน้องในฐานะนักแสดงคนหนึ่งในฐานะลูกกตัญญูคนหนึ่งในฐานะผู้หญิงที่ต่อสู้กับ คำว่าร้าย กับสิ่งที่ต้องโดนในโซเชียลคนหนึ่งเราเข้าใจมากๆแล้ววันนี้ก็คือเข้าใจมากๆยิ่งกว่าจริงๆแล้วจุ๋ยก็ผ่านการดราม่ามาเยอะแต่ว่า ก็ไม่เคยต้องออกมาอธิบายอะไรแบบนี้แต่ว่าอันนี้ค่ะจุ๋ยอยากให้มันเป็น พื้นฐานของสังคมอยากให้คิดไตร่ตรองแล้วก็เข้าใจ กันด้วยความเข้าใจจริงๆอะนะคะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็อย่าให้การอินในเรื่องบางเรื่อง หรือการมองอะไรแค่เพียงฉับฉวยตัดสินคนจากภายนอกแล้วก็ใช้คำวาจา hate speech ในการทำลายกัน คืออยากให้ มันจบที่เราสองคน คือที่ตัดสินใจออกมาในวันนี้เราคิดว่าการพูดของเราอาจจะช่วย ให้ใครหลายๆคนคิดได้ไม่มากก็น้อย1คน2คน3คนก็ยังดี นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความมุ่งหวังแล้วก็เลยตั้งใจที่จะมาไลฟ์ในครั้งนี้ก็ไม่รู้หรอกว่าการไลฟ์ในครั้งนี้ จะส่งผลดีหรือผลเสียเพราะว่าทั้งหมดมานี่คือไม่ได้ออกมาแก้ตัวค่ะแต่ออกมาพูดในความเป็นจริงที่เราสองคนเผชิญอยู่ แล้วก็กับคำพูด hate speech การแช่งกัน การใส่ดาบในคอมเมนต์แล้วก็
การ ไล่ให้ไปตายอะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็การที่เข้าไปคอมเมนต์ใน หน้าที่การงานของเราจุ๋ยก็มี feedback มาว่า เจ้าของงานเขาก็อยากให้เราลบข้อความเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันกลายเป็นผลกระทบต่างๆที่สุดและที่สุดของที่สุดคือเป็นผลกระทบทางจิตใจที่ช่วงเวลานี้จุ๋ยไม่อยากเครียดเลยไม่อยากจะมีอะไรมากระทบจิตใจแต่ก็ต้องมีจนได้ก็ถือว่ามันเป็นบททดสอบแล้วกันว่าจุ๋ยต้องผ่านมันไปให้ได้แต่อย่างที่บอกค่ะจุ๋ย